แล้วมาดูตัวสเตย์นะคะ
ค่ะ
ตัวกางเกง กางเกงของเราก็จะเป็นกางเกงที่ทรงเอวสูง เนื่องจากว่ากางเกงจะมีหน้าที่เก็บต้นขานะคะเก็บต้นขาอย่างที่บอกว่า
อืม อันนี้แหละปัญหาทรงลูกแพรค่ะคุณผู้ชม
ลากมาเลยค่ะ นะคะ เก็บต้นขามัน ถ้าถ้าจะสังเกตว่านี่เราเปิดไฟจะให้เห็นว่าทำไมถึงต้องมีบางส่วนบางบางส่วนหนา
ใช่ค่ะ
ส่วนไหนที่หนาหมายความว่าเราไม่ต้องการให้ไขมันอยู่
อ๋อ
บริเวณหน้าท้องเราไม่ต้องการให้ไขมันอยู่นะคะซับหนาสุดนะคะ แล้วด้านด้านข้างเนี่ยคือเป็นส่วนที่ผู้หญิงมีปัญหาก็คือไขมันจะพอกพูนอยู่ด้านข้าง
ค่ะ ใช่แล้วเวลาใส่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันจะปลิ้นออกมาเหมือนเหมือนเสื้อในเลยค่ะ
และ อ่าเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือว่าเราลากไขมันขึ้นมานะคะ แล้วก็มาอยู่ในบล็อกของก้น ซึ่งก้นจะบาง่เห็นไหมคะ
นี เพราะบางคนเนี่ยก้นฟีบเชียร์คุณผู้ชมค่ะ
อ่าแล้วจะจะลองไว้เพื่อไม่ให้ไขมันเนี่ยมันไหลกลับย้อนกลับไป
ก็คือบล็อกบล็อกส่วนที่อันนี้โอ้โหแล้วจะเซ็กซี่มากนะ
บล็อกไว้เลยค่ะ เวลาที่คุณเวลาที่คุณใส่ใส่ชุดเนี่ย
ค่ะ
คุณใส่จากข้างล่างดึงจากล่างขึ้นบน มันจะลากเนื้อขึ้นมา ลากไขมันขึ้นมาด้วย
ไม่ต้องแบบว่าค่อยๆใส่แล้วอะโกยล้างโกยล้างไม่ต้อง
อ่าไม่ต้องค่ะนี่คือดึงมันจะลากขึ้นมาเลย แล้วมันก็มาอยู่ในบล็อก เราจะนิดหนึ่งค่ะ ขยับปุ๊บหนึ่งก้นจะขึ้นเลย
ค่ะ
ขึ้นเลยนะคะ เราจะมาอยู่ในก้น
อืม
ตรงนี้ตรงช่วงเอวเนี่ยสูง เนื่องจากว่าเราลากไขมันขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าหน้าท้องก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนของตรงนี้
ค่ะ
แล้วมันก็จะไล่ขึ้นมา
สวยมากคุณสวยมาก
มันจะต่อกันนะคะ แล้วก็ทำไมเสร็จใส่สองชิ้นนี้แล้วก็ต้องใส่ support เข้าไปอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
อ่า
แบบนี้คือตัว support ใส่เข้าไปเพื่ออะไรคะ เพื่อจะล็อกเนื้อตรงบริเวณที่เป็นส่วนรอยต่อไม่ให้ปลิ้นสำหรับคนที่ที่ปรับหุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
มันก็จะปลิ้นอยู่ตรงกลาง
อ่าโกยมาเสร็จแล้วอ้าวเหลืออันนี้ไว้
ถูกไหมฮะ อ่ามันจะปลิ้นตรงกลางอ่านะคะ คุณต้องใส่ตัว
ค่ะ
support เข้าไปนะคะ เพื่อจะให้เนื้อเนี่ยมันเนียนไปเลยสำหรับคนที่ต้องปรับหุ่นใหม่ๆ
สมบูรณ์แบบ อืม
ต้องใส่สามชิ้นก็คือบรากางเกงนะคะ และตัว support
ก็คือโกยทุกอย่างนี่แหละ
อ่า
เข้าไปอยู่บนหน้าอกของเรา
ค่ะ ซึ่ง support ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีแบบนี้ที่เรียกว่า body กล้ามสำหรับคนที่ปรับหุ่นก็คือใส่บราตัวนี้
อ่า
และใส่
ค่ะ
support ตัวนี้ซึ่งเป็นเป็น
อืม
support เนี่ยตรงนี้ไม่ได้มียกทรงนะคะ
ก็คือเหมือนเป็นบาร์เราจะอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
บราคือครอบบราอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาขาใหญ่ก็ต้องเป็นแบบ
ตัวนี้ก็จะเก็บตั้งแต่
นู่นนี่เลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ปลายเท้ามาเลยค่ะ
ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนถึงหน้าอกของคุณ
ค่ะ เคยเห็นคนอายุมากๆแล้วแล้วขาเนื้อกองอยู่ตรงหัวเข่าไหมคะเนื้อกองอยู่ตรงหัวเข่า
เคยเคยค่ะเขาเหมือนมีอะไรรัดเก็บเอาไว้ได้เนาะ
อ่าเพราะมันจะเป็นพังผืดรอบหัวเข่าซึ่งไขมันไม่สามารถผ่านไปได้
เออ อ๋อ มันก็ล้างอยู่ตรงนั้น
มันก็จะมันก็จะกองอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าใส่ชุด
บางก็จะบอกว่าปวดเข่าปวดอ่า
ใช่ แล้วเราก็จะพอเราใส่ชุดนี้เนี่ยมันจะลากตั้งแต่น่องบางคนน่องใหญ่มาก มันก็จะลากน่องขึ้นไป
อุ้ยงี้ คุณยายก็สามารถใส่ได้เหมือนกันน้องๆหนูๆแล้วอย่างนี้พ่อถามนิดนึงค่ะ
ใส่สบายด้วยค่ะ
เวลาแบบปวดฉี่จังเลยอ่ะ
อันนี้ค่ะ
หนูจะเข้ายังไงล่ะพี่
นี่ค่ะเปิดแท็บตรงนี้นะคะนี่ค่ะ
หนูฉี่ไม่ได้
นี่ชัดเจนมากนะคะก็คือเปิดตรงนี้
อ๋อตรงแกะ น้องสาวคุณก็เปิดได้นะคะเออ
อ่าไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บนะคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าเราเราทำขึ้นมาไม่มีปัญหาลูกค้าจะไม่เจ็บนะคะ
ก็คือใช้เปิดปิดตรงนั้นเอง
อ่า
คือเขาแยกเป็นส่วนนะคุณผู้ชม
ก็เปิดอย่างนี้ อ่า เปิดให้ดู
แล้วคุณก็ดึงไอไอตัวที่เกาะลงมา
ลงมา
เพราะตรงนี้ก็เหมือนเหมือนสเตย์เหมือนกางเกงในนะคะ ก็ดึงลงมา
แต่ว่าที่สำคัญคือ ถ้าหุ่นเราจะเปลี่ยนนะคะ เราต้องใส่มันทุกวัน เราจะใส่มันทุกวัน
นอนก็ใส่ได้
นอนก็ใส่ได้ ถ้าอยากหุ่นลงเร็วเฉพาะช่วงล่างผู้หญิงจะมีปัญหาเยอะ แต่
ค่ะ
ก็ไม่ได้แนะนำว่าจำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าคุณอยากลงเร็วอย่างเช่นคนเข้าคอร์สอยากจะเป็นเจ้าสาว
อืม ค่ะ
อยากจะลงเร็วก็ใส่นอนเลยก็ได้นะคะอ่ะ
อืม
ทีนี้เวลาที่ที่เอ่อเราใส่เนี่ยมันก็จะเก็บเนียนแบบนี้อ่ะทีนี้
อืม